สวัสดีค่ะ โครงการบ้านบุรีรมย์รังสิตคลองสี่ แป้งเป็นฝ่ายขายพร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ บ้านเดี่ยวขนาดใหญ่ในพื้นที่ร้อยกว่าไร่ของบริษัทนรินทร์ Property จำกัดมหาชนค่ะ ภายในโครงการมีบรรยากาศที่แสนจะร่มรื่น private มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในโครงการกันเลยค่ะ แบบบ้านคาร่าค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตร หกสิบสอง ตารางวาค่ะ ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ของห้องรับแขกบ้านของเรามีพื้นที่กว้างถึง ห้า เมตร ดูแล้วไม่อึดอัดนะคะ และสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่ที่สำคัญเพดานสูงถึง สองจุดแปด เมตรค่ะ ฟังก์ชันถัดมาเป็นในส่วนของห้องรับประทานอาหาร วางได้ถึง หก ที่นั่ง ลงตัวแบบสุดๆเลยค่ะ และยังเชื่อมต่อกับห้องครัวสามารถ built-in เป็นห้องครัว cooking ได้ดีเยี่ยมเลยค่ะ ห้องอเนกประสงค์สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชัน เป็นห้องออกกำลังกาย หรือเป็นห้องดูหนัง ห้อง home theater หรือในสถานการณ์ปัจจุบันยังเป็นห้องเรียนออนไลน์ของคุณลูกก็ได้นะคะ ชั้น สอง นะคะ เราจะมีห้องนอนใหญ่ Master Bedroom สามารถวางเตียง King Size และโต๊ะข้างเตียงซ้ายขวา และยัง built-in ตู้เสื้อผ้า Walk-in Closet เชื่อมต่อกับห้องน้ำได้แบบลงตัวค่ะส่วนห้องนอน สอง และห้องนอน สาม สามารถตกแต่งวางเตียงได้ถึง สาม ฟุตครึ่ง และวางโต๊ะเครื่องแป้ง หรือโต๊ะอ่านหนังสือ และที่สำคัญยัง built-in ตู้เสื้อผ้าได้ถึง หนึ่งเมตรยี่สิบ ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ มาถึงแบบบ้านที่ขายดีที่สุดในโครงการค่ะ แบบบ้านรสสุคน บ้านหรูเล่นระดับ พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตร บนพื้นที่ หกสิบถึงหนึ่งร้อย ตารางวา ห้า ห้องนอน สี่ ห้องน้ำค่ะเรามาในส่วนของห้องรับแขก พื้นที่โปร่ง โล่งสบาย และเรายังออกแบบดอกฝ้าเอาไว้บริเวณโซนนี้ด้วยค่ะ ห้องอเนกประสงค์บริเวณชั้นลอย สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชัน เป็นห้องพระ ห้องรับแขก สำหรับคนในครอบครัวได้แบบพิเศษมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นชั้นสองนะคะ ห้องนอนใหญ่ Master Bedroom เราออกแบบได้แบบหรูหรา ทำดอกฝ้า และสามารถวางเตียง King Size และโต๊ะข้างเตียง รวมไปถึงปลายเตียง สามารถวางโซฟา และ built-in ตู้เสื้อผ้า เชื่อมต่อกับห้องน้ำในตัวได้ด้วยค่ะ ส่วนของห้องนอน สอง และห้องนอน สาม สามารถตกแต่งวางเตียง สาม ฟุตครึ่ง และโต๊ะเครื่องแป้ง หรือโต๊ะอ่านหนังสือ และสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าได้ด้วยค่ะ โครงการของเราติดถนนใหญ่ บนสุดยอดทำเลศักยภาพ หรือเรียกว่าถนนพระองค์เจ้าสาย ถนนใหญ่ หก เลน เชื่อมต่อถนนรังสิตลำลูกกา และวงแหวนกาญจนา ตรงข้ามโครงการมีปั๊มปตท โลตัส และตลาดใหญ่ๆอีกมากมายค่ะ เรามีรปภ.รักษาความปลอดภัยและระบบคีย์การ์ดเข้าออก ถัดมาจะเป็นถนนภายในโครงการถนนสี่เลน และพร้อมพื้นที่สีเขียวสวนหย่อมร่มรื่น ตลอดถนนเมนเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับโครงการบ้านบุรีรมย์รังสิตคลองสี่ หากคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจโครงการของเราเข้ามาเยี่ยมชมได้ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สอง สอง เจ็ด แปด ห้า ค่ะ สวัสดีค่ะ